เอาจั๊ม ครับ นี่ครับ กัดอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ ตรงหน้า เป็นปลาช่อนไปครับตรงนี้ กัดใกล้ๆเลย ใกล้ๆก็เนี่ยทะลุอย่างเดียวเลยครับ เป็นปลาช่อนครับเอาจั๊ม ใส่กำลังสวยๆเลยฮะ จริงๆหมูว่าตั้งใจมา จะเน้นตีตื้อชะโดช่องนี้ครับเพราะ เคยเคยโดนแบบ ผิดอยู่ ตีเน้นๆอยู่อะด้วย นี้อากาศก็ เกือบเกือบร้อนลมแรงด้วยน้ำขึ้นด้วย <coughs> จึงหมายสวย ก็กลายเป็นปลาช่อนไปครับเป็นอ๊อดจั๊มสายทีตีน้ำดัง ระวังขาดครับ ช่อนอ๊อดจั๊ม ใสสวย สุดยอดจริงครับ